ที่ยังค้าง6คดีมูลค่า 178,000 ล้านบาทโอ้โหพี่น้องประชาชนอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษคนใหม่จะหาเงินเข้ารัฐบาลได้ 178,000 ล้านบาท พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องตบรางวัลครับ ต้องตบมือให้อธิบดีกรมสอบสวนพิเศษคนใหม่เพราะว่าจะสามารถดำเนินคดีกับธุรกิจการค้าของเถื่อนนะครับ 178,000 ล้านบาทเท่ากับว่าทุนประยุทธ์ไม่ต้องไปกู้เงินแล้วครับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษจะไปทวงเอาเงินคืนจากคนที่หลบหนีภาษี 178,000 ล้านบาทครับพี่น้องครับเพื่อรอเคลียร์ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ใช่จะเอาเงินเข้าหลวงนะครับเพื่อรอเงินเข้ากระเป๋าครับ นะอันนี้คือผมไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงนะครับแต่ว่าสายลับส่งข้อมูลมานะครับนะว่าที่ท่านบอกว่าท่านจะหาเงินให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเข้ามารัฐบาลเนี่ย 178,000 ล้านบาทเพราะกระบวนการค้าของเถื่อน โอ้โห ฟังแล้วเนี่ยโอ้โหผมเนี่ยเกิดมาจะ55 ปีแล้ว โอ้โห <coughs> ซึ้งมากเลย ดื่มน้ำหน่อย ถ้าคุณหมอคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ไม่ใช่เรื่องจริงไปตรวจสอบก่อน นะผมไม่ได้กลัวคุณหมอฟ้องผมเรื่องหมิ่นประมาท นะเพราะคดีหมิ่นประมาทเนี่ยผมโดนมา170คดีแล้วนะจะโดนอีกสักคดีก็ไม่เป็นไร ผมโดนมา170คดีเนี่ยนะครับเพราะเป็นการที่ผมพูดความจริงให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศฟังนะครับทีนี้เรามาดูคดีที่2ที่อธิบดีเขาพูดนะครับขออนุญาตทานน้ำนิดนึง นะครับ เขาบอกว่า คดีที่2เนี่ยนะครับ คดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ที่เราจะเน้นการยึดทรัพย์เครือข่ายยาเสพติดนะ ผมจะบอกพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย นะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ย ที่ยึดทรัพย์เครือข่ายยาเสพติดเนี่ย ผมบอกให้เลยว่า อธิบดีเนี่ย นะ พูดใหม่ได้นะ ตกลงยึดหรือตกลงไปยึดทรัพย์เขาหรือว่าไปตบทรัพย์เขา นะ ผมฝากอธิบดีนิดนึงว่าเรื่องนี้ ผมได้รับข้อมูลมาว่ามีความไม่ชอบมาพากลนะ ในการไปยึดอายัดทรัพย์ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยตกลงไปยึดทรัพย์เขาหรือจะไปตบทรัพย์เขานะครับผมฝากท่านอธิบดีตรวจสอบด้วยนะครับผมได้รายงานข้อมูลมาว่า มีการไปตบทรัพย์นะครับ ในกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะ เดี๋ยวความจริงจะปรากฏนะอีกไม่นานนะครับดังนั้นเนี่ย ผมดำเนินคดีแน่นอนนะกับกระบวนการตบทรัพย์ของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะ อันนี้เรียนอธิบดีนะครับว่าสิ่งที่ผมออกมาโต้นะครับท่านไปตรวจสอบหน่อยว่าตกลงเนี่ย ที่ท่านบอกว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยที่จะดำเนินการยึดทรัพย์เครือข่ายยาเสพติดเนี่ยตกลงจะไปยึดหรือไปตบทรัพย์เขานะครับนะผมโต้ท่านตรงนี้นะครับฟังให้ดีนะครับไปยึดหรือไปตบทรัพย์เขานะครับเท่าที่ผมทราบมาว่ามีการไปตบทรัพย์นะครับนะอันนี้ข้อ2นะ นะ ใครเป็นคนตบทรัพย์เขาเนี่ยเดี๋ยวท่านรอผมนะครับ นะกลับจากภูธรก่อนเดี๋ยวผมจะกลับมาพร้อมหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีกับ ใครบางคนนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนพิเศษนะครับในการตบทรัพย์นะครับและได้ทรัพย์สินไปจำนวนมากนะครับนะเรามีหลักฐานนะครับเป็นหลักฐานคลิปวิดีโอนะครับในการไปตบทรัพย์นะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับท่านอธิบดีอันนี้แค่ไตเติ้ลนะครับหนึ่งเดียวความจริงคือหนึ่งเดียวโคนันเมืองไทยนะ เอาละครับมาดูเรื่องที่3ที่ท่านแถลงข่าววันที่1ตุลา กระบวนการ ฉ้อโกงค่าภาษีรัฐหรือการค้าของเถื่อนที่ยังค้าง6คดีมูลค่า 178,000 ล้านบาทโอ้โหพี่น้องประชาชนอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษคนใหม่จะหาเงินเข้ารัฐบาลได้ 178,000 ล้านบาท พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องตบรางวัลครับ ต้องตบมือให้อธิบดีกรมสอบสวนพิเศษคนใหม่เพราะว่าจะสามารถดำเนินคดีกับธุรกิจการค้าของเถื่อนนะครับ 178,000 ล้านบาทเท่ากับว่าทุนประยุทธ์ไม่ต้องไปกู้เงินแล้วครับอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษจะไปทวงเอาเงินคืนจากคนที่หลบหนีภาษี 178,000 ล้านบาทครับพี่น้องครับนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะเอาโล่รางวัลนะครับไปให้อธิบดีกรมสอบสวนพิเศษถ้าสามารถทำได้นะครับในเรื่องของการค้าของเถื่อนนะครับแต่ที่ผมรู้มานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะให้ดูอะไร คดี ทั้งหมด 178,000 ล้านบาท ถ้าผมทราบมานะครับ ไม่มีความคืบหน้าในการทำคดีเลยเพราะว่าประวิงเวลาเพื่ออะไรเพื่อจะตบทรัพย์ครับ ตบทรัพย์อีกแล้วครับไม่ใช่จะไปดำเนินคดีเพื่อจะเอาเงิน 178,000 ล้านมาให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ารัฐบาลนะครับเข้ากระทรวงการคลัง อันนี้คือไปตบทรัพย์เขานะครับไปตรวจสอบนะครับคุณหมอผมฝากตรวจสอบด้วยผมได้รับข้อมูลมานะครับมีหลักฐานสำคัญนะครับนะว่าคดีเนี่ยเกี่ยวข้องกับภาษีของรัฐไม่มีความคืบหน้านะครับ เพื่อรอเคลียร์เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ใช่จะเอาเงินเข้าหลวงนะครับเพื่อรอเงินเข้ากระเป๋าครับ นะอันนี้คือผมไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงนะครับแต่ว่าสายลับส่งข้อมูลมานะครับนะว่าที่ท่านบอกว่าท่านจะหาเงินให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเข้ามารัฐบาลเนี่ย 178,000 ล้านบาทเพราะกระบวนการค้าของเถื่อน โอ้โห ฟังแล้วเนี่ยโอ้โหผมเนี่ยเกิดมาจะ55 ปีแล้ว โอ้โห <coughs> ซึ้งมากเลย ดื่มน้ำหน่อย ไม่คิดไม่ฝันเลยนะ ตั้งแต่มีกรมสอบสวนพิเศษมาเนี่ย หมดงบประมาณไปไม่รู้กี่หมื่นล้านแล้ว เพิ่งได้ยินอธิบดีคนเนี้ย พูดแล้วโอ้โหขนลุก หาเงินให้รัฐ 178,000 ล้าน รถหรูอีก 9,800 ล้าน รวมเท่าไหร่วะเนี่ย 178,000 บวก 9,800 โอ้โห 180,000 กว่าล้านแล้วนะ เนี่ยแค่ แค่ข้อ1นะรถหรู 9,800 ข้อ 2 ยึดอายัดทรัพย์เกี่ยวกับเครือข่ายยาเสพติดอันนี้มันยังไม่บอกตัวเลขนะอันนี้คิดดูนะครับว่ายังไม่บอกตัวเลขนะ ข้อ3เนี่ยโอ้โห178,000 ล้านบวก 9,800 1 กับ 3เนี่ยรวมแล้ว180,000 กว่าล้านโอ้โหพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า รัฐบาลเนี่ยไปกู้เงินเท่าไหร่ครับ188,000 ล้านเนี่ยโอ้โห นะเอาละทีนี้เนี่ยมาดูความเวอร์อลังการเลย ข้อที่ 4 คดีเว็บไซต์พนันออนไลน์ มูลค่าความเสียหาย 900,000 ล้านบาท โอ้ my god ฮุกู ชุกู โอ้ พี่น้องประชาชนครับ คดีเว็บไซต์พนันออนไลน์นะครับ <coughs> ผมฝากคุณหมอนะครับว่า ในสมัยนายธลิตเพ็งดิตนะครับเป็นอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษนะครับ คดีเว็บไซต์พนันออนไลน์นะครับ เคยรับเป็นคดีพิเศษครับ นะครับเคยรับเป็นคดีพิเศษนะครับฟังให้ดีนะครับ สมัยนั้นเนี่ย ต้องขออนุมัติเป็นคดีพิเศษ โดยการนำเข้าคณะกรรมการคดีพิเศษครับเขาเรียกกคพกไก่คควายพอพานนะครับ เท่าที่ผมตรวจสอบมานะครับ พบว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ไม่ได้เชิญเข้าประชุมกคพเนี่ยหรือคณะกรรมการพิเศษเนี่ย มา3 ปีแล้วนะครับแล้วคดีเนี่ยจะรับเป็นคดีพิเศษได้อย่างไร900,000 ล้านบาทเนี่ยเป็นเรื่องที่โม้จริงๆสมรักคำสิงว่าโม้แล้ว นะครับไม่โม้เท่ากับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคนนี้เลย900,000 ล้านบาท คดีเว็บพนันออนไลน์ ขอโทษนะครับพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ นะ ถ้าท่านอธิบดีคนนี้ทำได้เนี่ย900,000 ล้านบวกกับ 178,000 ล้านบวก 9,800 ล้านโอ้โห พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ท่านต้อง ทำโล่เกียรติยศพร้อมกับ เขาเรียกอะไรอนุสาวรีย์ตั้งอยู่หน้ากรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับว่าอธิบดีคนนี้ นะครับสามารถหาเงินให้กับประเทศชาติได้ถึง1 ล้านล้านล้านบาทโอ้โหพระเดชพระคุณท่านเอ้ยนะถ้าอธิบดีคนนี้ทำได้เห็นไหม178,000 ล้าน 9,809 แสนล้านนะ เอาล่ะมาดูกันมาดูเรื่องต่อไป นะ ข้อที่ 5คดีการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวให้คนไทยถือกรรมสิทธิ์แทนโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวค้างอยู่12คดีมูลค่า 46,000 ล้าน โอ้โห นะ 46,000 ล้านเอาละเราก็มีข้อมูลเชิงลึกนะโคนันเมืองไทยก็มีข้อมูลเชิงลึกนะ นะครับนะ คดีประกอบธุรกิจคนต่างด้าวนะครับ มีการเคลียร์คดีกันในชั้นสืบสวน จนถึงวันนี้ ยังไม่เป็นคดีพิเศษเลยครับพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักและเคารพครับ นะ คุณหมอครับคุณหมอช่วยไปตรวจด้วยนะครับว่า จากข้อมูลทางลับเนี่ยนะครับ ที่ท่านบอกว่า คดี การประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวนะครับให้คนไทยถือกรรมสิทธิ์แทนนะโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวค้างอยู่12คดีมูลค่า 46,000 ล้านเนี่ย สรุปคือไม่ได้มีคดีไม่ได้เป็นคดีพิเศษนะครับ เป็นคดีที่ตบทรัพย์เคลียร์กันเรียบร้อยนะครับ ไม่มีคดีพิเศษนะครับไปตรวจสอบใหม่นะครับคุณหมอดังนั้น 46,000 ล้านนี้ผมโฮไว้นะครับว่าไม่เป็นคดีพิเศษนะครับดังนั้น ถือว่าคุณหมอสอบตกนะครับอันนี้ต้องไปตรวจสอบใหม่นะครับ พิธีกรในวันนั้นนะครับคงบทตัวเลขให้ท่านเกินไปมะนะเอาละข้อ6มาดูอีก การหัวประมูล การจัดซื้อจัดจ้างค้างอยู่3คดีมูลค่า 7,000 ล้านบาท พี่น้องประชาชนคนในประเทศครับ พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นพันล้านร้อยล้านพันล้านแสนล้านนะจนผมหัวล้านแล้ว ผมหัวล้านหัวล้าน นะผมยังไม่เคยได้ยินตัวเลขกรมสอบสวนพิเศษทำคดีมาเนี่ยนะ มากขนาดนี้เลย ผมหัวล้านมาจนกระทั่งตั้งแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมหัวล้านตอนผมอายุสัก35เนี่ยผมก็เริ่มหัวเถิกแล้วหัวล้านแล้วนะผมเริ่มร่วงแล้ว พออายุ55เนี่ยผมหัวล้านเลยหัวเถิกมากเลยนะเพิ่งหัวผมเนี่ยมีมูลค่า1 ล้านบาทเนี่ยนะ ผมไม่เคยได้ยินอธิบดีคนไหนพูดถึงเงินเป็นล้านล้านล้านบาทเลยที่จะมานะหาเงินให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษผมเห็นมีแต่โกงกินกันทั้งนั้นแหละนะที่ผ่านมานะเอางี้แหละเดี๋ยวผมพูดให้ฟังนะ คดีเนี่ยนะ ที่คุณบอกว่าการหัวประมูลการจัดซื้อจัดจ้างค้างอยู่3คดีมูลค่า 7,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับนะ มันจะเป็นผลงานของ DSI ได้ยังไง เพราะคดีนี้คดีหัวประมูลเนี่ยมันเป็นความผิดต่อรัฐ มันต้องส่งให้กับปปช.ครับลูกพี่นะเป็นอธิบดีต้องแม่นกฎหมายหน่อยผมว่าผมลืมไปพระเดชพระคุณท่านเป็นหมอท่านไม่ได้เป็นนักกฎหมายนะ ท่านอาจจะไม่รู้นะ การหัวประมูลเนี่ยการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยซึ่งเป็นความผิดต่อรัฐเนี่ยมันจะต้องส่งคดีเนี่ยให้กับปปช. ปปช.ต้องส่งสำนวนกลับมาให้กรมสอบสวนพิเศษเนี่ยทำคดีครับท่านถึงจะมีสิทธิ์ทำคดีอาญานะครับดังนั้นเนี่ยนะ ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า ท่านไปดูใหม่นะอันนี้ท่านก็สอบตกอีกนะครับข้อหนึ่งนะเอาละมาดูข้อต่อไปนะที่ท่านบอกนะ การบุกรุกพื้นที่ทรัพยากรธรรมชาตินี่คือสิ่งที่เราจะเร่งรัดเพราะมูลค่าความเสียหายมากมายเหลือเกิน นะท่านบอกว่าการบุกรุกสถานที่ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมนะผมจะบอกให้ท่านทราบนะครับว่า คดีบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติก็คล้ายกับคดีอื่นๆที่รอเคลียร์ในชั้นสืบสวนถ้าเคลียร์สำเร็จนะครับก็ไม่รับเป็นคดีพิเศษ จะส่งกลับไปให้กรมป่าไม้นะกรมอุทยานนะครับ หรือกรมที่ดิน ดำเนินการจากนั้น เรื่องก็เงียบหายไปกับสายลมและแสงแดด เหมือนพี่เบิร์ดธงชัยไม่อินไต หาดทรายสายลมสองเรา นะดังนั้นผมบอกได้เลยว่า ทุกเรื่องที่คุณหมอพูดมาเนี่ย มันเป็นความฝัน นะทุกคนคิดไปเลยครับว่าเรื่องนี้มันเป็นความฝันของคุณหมอ ที่ตื่นมาเราต้องคิดอย่างนี้นะว่าวันที่คุณหมอพูดเนี่ย คุณหมอ ท่านฝันนะแล้วก็ละเมอให้เราฟังนะครับดังนั้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย พระเดชพระคุณท่านทั้งหลายนะครับ นะสิ่งที่ท่านพูดมา7ข้อนะครับนะ ผมบอกได้เลยว่า ท่านเนี่ยโอ้โห มีวาทศิลป์ในการพูดเป็นอย่างดีนะ7ข้อเนี่ยนะ ถ้าท่านทำได้เนี่ย ผมจะออกเงินเลย 500,000 บาทสร้างอนุสาวรีย์ให้ท่านหน้ากรมสอบสวนพิเศษคนแรกของประเทศไทย ที่สามารถดำเนินคดีหาเงินให้กับกรมสอบสวนพิเศษได้เป็นล้านล้านบาท และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาช่วยมาเปิดมาชักด้วยนะครับ ชักเชือกนะเพื่อเปิดม่านนะครับให้อธิบดีกรมสอบสวนพิเศษคนนี้นะครับว่าถ้าสามารถทำได้จริง7ข้อ นะครับ คุณหมอ คงลืมไปหรือเปล่า ผมทำไมถึงชื่ออัจฉริยะ นะ ผมอยู่กรมสอบสวนพิเศษเนี่ย นะครับ คุณไปเช็คประวัติผมได้เลยคุณหมอ ผมอยู่กรมสอบสวนพิเศษเนี่ย มามากกว่า เอาง่ายผมอยู่สมัยคุณธริศเพ็งดิตนะ แล้วก็อยู่กับกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยอยู่กับกระทรวงยุติธรรมเนี่ย มามากกว่า10 ปีนะคุณหมอ นะผมเรียนให้ทราบเลยนะครับ ผมเนี่ยอยู่สมัยคุณธริศเพ็งดิตอยู่สมัย ท่านดุษฎีอารยวุฒินะอยู่สมัยเนี่ยท่านสสเนี่ย อะไรอ่ะที่เป็นหัวหน้าพรรคอ่ะนะ เนี่ยที่ได้ข่าวว่าจะมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ผมอยู่สมัยนั้นเลยนะแล้วคนในกรมสอบสวนพิเศษเนี่ย ครึ่งหนึ่งเนี่ยรักผม นะครึ่งหนึ่งอาจจะเกลียดผมแต่ครึ่งหนึ่งรักผมนะเพราะอะไรไหมเพราะกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยก็มาจากตำรวจ นะครับกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยมาจากตำรวจเกินครึ่งครับพี่น้องประชาชนครับนะเกินครึ่งครับนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยจะรับตำรวจที่อกหัก นะเขาเรียกตำรวจที่อกหัก นะเพราะถูกแฟนทิ้งนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้เจริญก้าวหน้าในวงการตำรวจ ก็เลยมาสมัครที่กรมสอบสวนพิเศษนะครับผมจำได้เลยสมัยนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นท่านสมบัติมั้งนะท่านสมบัติเนี่ยเป็นอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษคนแรกเนี่ยนะ ผมเรียนเลยครับว่า ผมอยู่ในยุคของ คนในกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยรู้จักผมเยอะนะ ไปถามได้ในคดีสหกรณ์คลองจันทน์ผมก็เป็นคนที่ทำเรื่องนี้นะแล้วก็เอาคนเนี่ยคนแก่คนเฒ่าคนชรานี่แหละนะไปล้อมกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับในสมัยท่าน สุวรรณาสุวรรณจูทะเป็นอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษหญิงคนแรกของกรมสอบสวนพิเศษนะถามท่านสุวรรณาสุวรรณจูทะซึ่งปัจจุบันท่านเป็นปปช.นะ เนี่ย นายประสิทธิ์วงเมืองเนี่ยนะก็สนิทกับผมดีนะ นายดำเนี่ยนะหรืออธิบดีคนที่เกษียณไปแล้วเนี่ย ก็รู้จักผมเป็นอย่างดีนะ ผมเรียนคุณหมอนะครับว่า อะไรที่คุณหมอเนี่ย พูดเนี่ย เป็นสิ่งที่คุณหมอแถลงข่าวเองนะครับเป็นสิ่งที่คุณหมอยืนยันข้อเท็จจริงแถลงข่าวเอง แต่ อีกไม่กี่วันเนี่ย ไม่เกินสิ้นเดือนเนี่ย คุณหมออาจจะช็อกซีนีม่าก็ได้นะครับ สิ่งที่คุณหมอพูดเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นความฝัน นะความฝันที่เป็นไปไม่ได้ ความฝันที่จะต้องมีเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนพิเศษเนี่ยจำนวนมากถูกดำเนินคดี นะครับเหมือนที่ผมดำเนินคดีกับตำรวจเหมือนที่ผมดำเนินคดีกับทหาร เหมือนที่ผมดำเนินคดีกับฝ่ายปกครองเหมือนที่ผมดำเนินคดีกับอธิบดีนะ อธิบดีเนี่ยหลายคนนะครับต้องบอกก่อนนะดังนั้นเนี่ยผมบอกคุณหมอนะครับนะ ถ้าคุณหมอคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ไม่ใช่เรื่องจริงไปตรวจสอบก่อน นะผมไม่ได้กลัวคุณหมอฟ้องผมเรื่องหมิ่นประมาท นะเพราะคดีหมิ่นประมาทเนี่ยผมโดนมา170คดีแล้วนะจะโดนอีกสักคดีก็ไม่เป็นไร ผมโดนมา170คดีเนี่ยนะครับเพราะเป็นการที่ผมพูดความจริงให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศฟังนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้นะผมอยากจะโต้แย้งเลยว่าทุกเรื่องที่ผมพูดเนี่ยนะครับคดีเว็บพนันออนไลน์เนี่ยนะครับคุณหมอไม่มีอำนาจ นะ การยึดอายัดทรัพย์ของกลางยาเสพติด มันมีการตบทรัพย์จริง ไม่ได้มีการไปยึดอายัดนะครับอย่างที่คุณหมอพูดทั้งหมดนะครับส่วนหนึ่งคือไปอายัดนะแล้วผมบอกได้เลยว่า ผมไม่แน่จริงผมไม่มี2แฟ้มหรอก ผมยังมีมากกว่า2แฟ้มอีกนะ และยังมีการทุจริตเรื่องของการทำคดีด้วย มีการเบิกเงิน 200,000 นะพี่น้องประชาชนนะในคดีนะอันนี้เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยในคดีแชร์ลูกโซ่นะอันนี้ผมไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะเขาเล่าว่า มีพระเอกคนหนึ่ง ขี่ม้าขาวเนี่ย นะครับ อักษรย่อบอใบไม้นะคนเนี้ยจะเป็นคนที่ทำคดีแชร์ลูกโซ่นะ และเป็นคนที่ ได้เงินจาก การทำคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ย เขาเล่าว่านะ เขาเล่าว่า เป็นร้อยร้อยล้านบาทนะครับในการที่มาดำรงตำแหน่งเนี่ยนะครับในการทำคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ย มีการเบิกเงินตัวเลขเนี่ย200,000นะ รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าของสำนวนได้เท่าไหร่นะ 40,000 มั้ง คืนให้กรม 10,000 โอนไป 150,000นะเราไปตรวจสอบดูนะผมได้ยินเขาเล่าว่ามาอันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงนะฝากคุณหมอไปตรวจสอบหน่อยในคดีแชร์ลูกโซ่นะแล้วก็มีคดีแชร์ลูกโซ่หลายคดีเนี่ยที่สูญหายไป นะแล้วก็ไอ้คดีอะไรว่าไอ้แชร์อะไรเนี่ย ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ไปจับที่ประเทศลาวอ่ะนะ เรียกแชร์อะไรไม่รู้ไอ้นี่นะผมมาให้เลยว่า เนี่ยส่งมาให้แล้วเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยเป็นหมื่นคนอ่ะ นะครับแต่บอกว่า กรมสอบสวนพิเศษเป่าคดีหายไปเลย เงียบเลยคดีเนี้ย นะ ผู้ต้องหาเนี่ย ถูกจับที่ประเทศลาวอ่ะ จำได้เลยว่าภาค 4เป็นคนไปจับโดยผมนี่แหละเป็นคนประสานภาค 4ไปจับ นะคดีแชร์ลูกโซ่อะไรผมจำไม่ได้แล้วที่ตอนสมัยอยู่ไอ้โรงพัก อะไรโคกคามอ่ะ ที่กรุงเทพอ่ะสน.โคกคามอ่ะ สมัยพี่อลงกรณ์ทำเป็นผู้กำกับอยู่อ่ะแล้วก็มีการส่งไปให้ทางตล.เป็นคนส่งไปให้ทางกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยนะแล้วก็หายสาบสูญไปเลยเนี่ยคือเรื่องที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนให้ทราบว่า กรมสอบสวนพิเศษเนี่ยนะ ยุคนี้ ผมยังไม่เชื่อน้ำยา เพราะอิงการเมืองนะครับอิงการเมืองนะไฟฟ้าดับอีกแล้วมันเตือนแล้วบอกว่าให้หยุดพูดได้แล้วนะเพราะว่ามันถึงเวลาแล้ว1 ชั่วโมงนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณข้าราชการดีๆทุกคนนะครับแล้ว เดี๋ยวที่ผมเรียนนะครับ อาทิตย์นี้ นะครับจับตาดูให้ดี จะมียุทธการนะครับในการปราบปรามทุจริตทลายกระบวนการตำรวจที่ประพฤติมิชอบนะครับ ในวงราชการนะครับที่ภาค 7แล้วก็พี่น้องประชาชนก็พบกันนะครับในวันพรุ่งนี้ต่อไปครับสวัสดีครับ